สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ โอ้โห วันนี้วันนี้อีกแล้วใส่ชุดแบบนี้
อืม
วันนี้เป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับวางบนโต๊ะละ
อ๋อ ขนมปะ
ไม่บอกเห็นกล่องแล้วแต่ไปดูก่อนไปซื้อยังไงไป ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นขนมนะแต่เป็นที่คั่นหนังสือหรือเปล่า
กล่องใหญ่ๆอย่างนี้ต้องเป็นขนมสิ อันนี้ซื้อมาจากไหนนะดองกี่เหรอ
อ๋อ
เอากิดองกิที่อากิฮาบาร่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนว่าเป็นยังไง
อ๋อ โอ้โห หน้ากล่องสวยงามมาก อันนี้เป็นที่คาดหนังสือจริงๆใช่ไหมเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยม
ไม่รู้ว่ายังไงต้องแกะก่อนว่ายังไงอันนี้ตอบไม่ได้เลย
ไม่รู้ต้องลองเปิดดู
สิบหกชิ้นเหรอ
แต่หลินว่ามันก็เหมือนที่คั่นหนังสือนะ
ใช่หนึ่งกล่องมีสิบหกชิ้นแต่บอลดูข้างหลัง
กว้างยาวอย่างนี้ปุ๊บ ผมมีรันสามสิบสอง number
ขอมุยจิโร่เหอะ <laughs> ไม่เคยเปิดได้มุยจิโร่เลยตั้งแต่ทำคลิปมา
อ่ะ มาลองดูพี่บอลตัดเลยนะ
ตัดเลยครับ
อืมมา
งัดออกมาก่อนนะสิบหกแปลว่าต้องมีแปดนะ เดี๋ยวขอนับก่อน
อ่า
เอาไปเก็บนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อืม
อ่ามาดูซองก่อนว่าซองเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะ
อ่านี่นะครับ ซองหน้าซองก็เป็นน่าจะเป็นตัวอย่างด้านในนะครับแน่นอนของเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย
<laughs> อืม
ห้าสิบสองคูณสิบอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบหกมิลลิเมตรนะ ก็คือเนี่ยห้าเซนกับอีกสิบห้าเซนนะห้าเซนกับสิบห้าเซน
ไม่ใช่ไม้บรรทัดใช่ไหม
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้กันนะ
จะฉีกแบบไหนดีตัดก็
พี่บอล
ตัดตัดตัดดีกว่าตัด
ตัดก็เกรงใจเกรงใจ
อืม กลัวกลัว
ตัดตูดตัดตูดตัดตูด
มันต้องมีขนมดิ ของแบบนี้
อาลินเอาไปตัดไป
โยนโยนขี้กันเลยนะ
เฮ้ย ไม่ได้มีอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
โอบาไน
อะไรขนมปะ
หมากฝรั่ง
หมอฝรั่ง โอบาไนอุ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ย
มุยจิโร่
เฮ้ย
สาม เฮ้ย
สามใบ
เอ้าแล้วมันไม่แล้วมันไม่มีแบบสีเหรอ
สามใบ
ดูลายนะ ปุ๊บ
อุ้ย
โอ้ย
หมู
โอ้ย
โอ้โห เอ้า
อืมอืมอ่ะลองชิม
เสียงหลงเลยกู
เฮ้ยหนึ่งซองมีสามอันแปดสามยี่สี่โอ้โห
เฮ้ยลุ้นๆว่ะ
ลุ้นครบเลยเนี่ย
เออ
อันไหนลอง
อืมอืม
ต่อเลยนะ
ตอนแรกนึกว่าหนึ่งซองมีหนึ่งอันนะตอนแรก กูเห็นละมันแดงๆอย่างนี้มันต้องใช่แน่ โอ้โห บอลเปิดมาเลยเร็วๆกูอื
อื
อื
อ
ม
ม
สวยอ่ะถ้าซ้ำนี่กูจะโอ้โหไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โห พูดกัน
อุ้ยอันนี้อันนี้
มิสริ
อุ้ยน่ารักอ่ะแบลแบลอยากดูลายข้างหลังด้วยจัง
ได้ครับ
เอออ่ะอันนี้ออกก่อนเอาของเก่าออกก่อนเอาของ
เอาของเก่ามาวางไว้ข้างนอกก็ได้มา
อืมจะได้ไม่งงอ่ะโอ้โห โอ้โหไมเคิลแจ็คสัน
เหมือนอยู่นะ
นี่ลายไมเคิลแจ็คสันอ่ะบีเด
เอ้ยเหมือนเห็นลายทันจิโร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
อือหือ
อือหือ
อย่างเท่
โอ้โห
งดงามมากเจ้าค่ะ
ขอขอสลักไฟซ้ำสองอันได้ป่ะจะไปแปะคอม
มันก็เป็นที่คั่นหนังสือแหละอือ
ปึ๊บ
อือหือ
หื อชิโนบ
ฮิโนบุใชู่ไหม
เอ้าซ้ำได้
ซ้ำได้ฮะ
ไม่ซ้ำ
เมื่อกี้แอคโอ้ได้สองแอคเลยเว้ย
โอ้ยข้างหลังอย่าง
โอ้โหหลินกรีดเลย
อือหือ
ใครนะใครบอลใคร
โทโมโยะป่ะ
ดีใจอ่ะ
กับใครนะ ผู้ชายไม่ค่อยจำชื่อ
ชื่ออะไรนะ
ฮะคุณทามาโยะกับยูชิโร่
อ๋
อืม
ขอโทษทีผู้ชายไม่ค่อย
อ
ทามาโยะกับ
จำชื่อจริง
ยูชิโร่
ๆ อันนี้เป็นไงหลิน
คอม
คอม
บอกเลย ชื่นใจ
ชื่นใจเลยเหรอ
อืม เมนใครดูด้วยดูมือถือ อือ
มีเมนด้วยมีไม่ใช่คามิโอชิ
เอ้าเขาเรียกเมนกันในกลุ่ม
อ๋อเมนเมนเมนอ่ะให้ทีมงาน
ปึ๊ บปึ๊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 บ
เปิด ช้าจริง
โอ้โห
โอ้โห
อยู่ป่ะปึ๊บ ไม่ใช่
ชื่ออะไรนะ
อุซุยเทนเงน
เทนเงินอ่า
เทนเจน
ด้านหน้าและด้านหลัง
โอ้โห
ด้านหลังนี่คือมันพอมันโฟกัสเข้าไปแล้วมันโอเคอ่ะ
อืม
เมียสาม อืม
ฮันจิโร่
อ่ะ อื
อือหือเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อ น่ะนี่แค่เห็นขานะครับ
มันคอร์สบ่อยอ่ะ <laughs> นี่ก็คอร์สอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
อ่ะ มาหมูป่า กะอ๋อเสร็จสึ
อันนี้อันนี้รู้เลยมีเจ้าของคือใคร
อ้าวนี่ใครนี่
ดึงมาอีก
อื
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหรู้แล้ว
รู้แล้ว
โนสเกะครับมา
โอ้โห
โอ้โชว์หน้าด้วย
อิโนสุเกะ
โชว์หน้า
หลัง
ตอน
ด้วย
หลัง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 เปิดด้านหลังนี่เป็นไง
อุ้ย
อือหือ
ใจละลายเลยอ่ะตอนมีโชว์หน้านิดนึงเนี่ย
โอ้โห
อือหือ
นี่ไม่ต้องพูดแล้วมั้งเนี่ยพี่โบปุ๊บ
มาเลย
อือหื
อือหือ
อืม
อ
เซนิสึ
เจนิสึ
สวยงามมากเลยนะลินชอบลายมากเลยอะ
อันนี้รูปนี้ตอนแบบกำลังกลัวๆเลยอ่ะ
เขากลัวตลอดเวลาแล้วเนี่ย
มีตอนไหนที่เขาไม่กลัว
ไม่อย่างน้อยแบบขอหน้าเท่ๆ โอ้โห
ใครครับบอล
เสาหลักวายุครับ
ชื่อ
ชินะสึงาวะซาเนมิครับ
อ่ะพี่บอลพูด
เหรียญพูดดิซานิมิ
ไม่ต้องพูดแล้วเขาพูดแล้วจบอ้าวโอ้โหสวยนะ
สวย อ่ะ
มาให้แกะอ่าน
ปึ๊บ
อือหื
ปึ๊บกิยู
อยู
โอ้
ถ้ากำลังเดินอยู่เลยนะคะ
อย่างเท่อย่างคูลใช้
ขนาดเดินแบบ
อย่างคู
คำว่าอย่างคูล พอแล้วมั้งเนี่ย ชิโร่โอ้เกี่ยวมันต้องมาต้องมาต้องมี
ยัง ยัง ยังยังไม่ได้เสาหลักไฟเลย ที่เป็นแบบเดินอ่ะ
เกียวเม
เอาเสาหลักไฟแบบเดินให้กูหน่อย
ได้ได้ได้จัดให้อึ๊บอืมโอ้โหอย่าง
โอ้ย
ทันจิโร่
ทันจิโร่ ว้าว
ทันจิโร่ครับท่านี้น่าปานวาลีนะครับอืม
ปานวลีกระบวนท่าที่หนึ่ง สวยอะสวยอะ
อ่ะเดี๋ยวให้อีกอันก็ได้
เออ โอ้โห
โอ้โหย
แก๊งพี่น้อง โตบิกับใครน้องผู้หญิงนะ ฮะ
ก็ใครนะ
คาโตบิ
ซาบิโตะ
ซาบิโตะ
กับมาโคโมะ
มาคุโมะ
อืม
อ่ะแชมพูแบบนี้นี่มัน ปึ๊บ
เอ้ยเอออืม
อืม
อืม
อืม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 เนซึโกะไง
เป็นไร
เดนโกะ
อ๋อ นึกว่าใบกิน
โอ้โห ต้องเดาไหม
ไม่ต้องเดาน่าจะเป็นทันจิโร่ตอนเดินปะเอาไม่ใช่โอ้โห
โอ้ทันจิโร่เลยอันนี้ โอ้โห
อือหือ
ทันจิโร่นี่น่าจะคอมแล้วนะ
อือหือ
โอ้โห
อือ
เฮ้ยหน้าตรง
หน้าตรงโอ้โห
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
คอมนี้ราคาพุ่งค่ะ
อย่างน่ารักเลยอ่ะ
บอกเลย
บอกเลยคู่นี้นี่
อืม เออ
เมื่อกี้ได้ตอนเดินยังอ่ะได้เดินยัง
ได้แล้ว
โอ้โหลองคู่กันดิ
นี่ อืม คอม
คอม
หืมหืม
เอ๊ะอ๋อ
โอ้นี่ก็คอมแล้วนี่
ไม่ใช่
คอมแล้ว
คอมคอมคอม
รู้แล้วให้ใคร
อืม
มีเจ้าของเลย
อ่ะ ใบสุดท้ายใช่ไหม ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้โหคอมอีก
ต่อกันได้หมดเลยเว้ย
ขอหน่อยได้ไหม หาเสาหลักไฟให้เจอบอล
อ่ะ
อ่ะค่ะ
ปึ๊บ โอเคเกียวเมปึ๊บอ่า
ครับ อือหื
อืมชิ
อ
ชิโนบุ
โนบุครบแล้วเปล่า
ปึ๊บเอ้ย
โอ้
โอ้
ไปไปไปพอเลิกเลิกปิด
เดี๋ยวดิ <laughs> แกะออกไปหมดแล้ว
มาเลิกกูกูต้องการนี้อืมเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วอือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะ แกะออกมาหมดแล้วใจเย็นดิ
ใครที่จะรอซื้อเสาหลักเพลิงนะคะไม่มีขาย <laughs> พี่โบเก็บแล้วส่วนใครที่จะรอซื้อเสาหลักหมอกก็ไม่มีแล้วนะคะหลินเก็บ
ก็เดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวพี่บอลดูใน Shopee ให้นะครับ
โอ้ยสวยมากเลยอะบอล
นะคะ
อ่าจะพยายามทำเป็นเซตให้ครบสามใบจะได้ส่งไปพร้อมกับซองนี้นะครับ
อ่ะ
ฟึบ โอเค
หมูไมเคิลแจ็คสัน
สมัยสาม
ซ้ำป่ะพี่โบดูที
สาม
สามสามไมเคิลแจ็คสันสาม
โอ้ซ้ำ
อาจจะเหมือนกันเลยนะซ้ำอ่ะ
เอาซ้ำซ้ำแล้วเหมือนกันเลยเหมือนซองก่อนเลยเนาะ
ดุเดือด
เนี่ยโอ้โหเนี่ยซ้ำแล้ว
อือหือ
ซ้ำแล้ว ใช่ซ้ำเลยเหมือนกันเด้เลย
อืม
โอ้โหแล้วก็ได้ ฮะ อึ๊บ
อือ
อืม
หืม
หือ
โอเค
ซ้ำ
เหมือนเรียงมาเลย
อืมโอเค
เดี๋ยวลองเรียงดูว่าจะครบป่ะนะน่าจะครบน่าจะครบ
รู้สึกว่าพอซ้ำแล้วมันซ้ำเหมือนเหมือนกันเลยนะแสดงว่าน่าจะ complete แล้วเนาะ
ยังยังขาดเบอร์ยี่สิบเก้าอยู่
ปึ๊บ
ยี่สิบเก้ามั้งรู้สึก
อืม โอเคใช่ไหมซ้ำเหมือนกันเลยปะอันนี้ได้ยังเอ้ยกินยูได้ได้ได้หมดแล้วนี่ใช่ไหม
อืม ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ชิโนบุแล้วได้ยัง
ขาดขาดขาดเบอร์หนึ่ง
ชิโนบุ
อึ๊บอ่านี่ไงได้คอมแล้วเมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้ตัวซึนามิ
อ่า ชุดนี้แหละหมดชุดนี้น่าจะน่าจะครบแล้วเปิดชุดซองนี้น่าจะครบแล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ย ซึนามิตัวนี้ยังไม่ได้เนี่ย อึ๊บ
อืม
อ่า
อ่ะ
อ่า
ใช่แล้วอีกใบหนึ่งให้ทายเลยจะเป็นเบอร์ยี่สิบเก้าเป็นรูปอยากให้เดาให้เดาก่อนนะ
รูปคู่ปะ อ่าอ่ะ
เป็นรูปทันจิโร่กับเนซึโกะ
ปึ๊บอ้าวไม่ใช่ว่ะจะเอาแล้วไงเดาผิดว่ะพี่โบ
อืมเดาผิดว่ะพี่โบ มีอีกซองนะ
คอมไหมคอมไหมจบจบไป โอ
เฮ้ย้ นี่เรา
อืมทำคอม
ยังไม่มีเปล่ายัง
ยังไม่มี
ยังไม่ม
ไม่มียังไม่
ี
ยังไม่มี
มีนี่ยังไม่มี
ทำเป็นเล่นยังไม่มีนะ
ยังไม่มีนะ นี่
นี่ไง
นี่ไง
เออ
โอ้โหนี่แหละที่ยังไม่มีเนี่ยเห็นไหมคู่กัน
โอ้โห
เออ
อ่ะแปลว่าครบหมดละอันนี้เดี๋ยวเรียงเดี๋ยวเรียง
ตอนสุดท้ายนะตอนแรกเราสิบหกเรานึกว่ามันจะมีแค่ทั้งหมดข้างหลังมันมีเท่าไหร่นะ เอามาเลย
อ่า
อ่าเนี่ยมันมีสามสิบสองใช่ไหมเราก็คิดว่าเออมันมีสิบหกแล้วแบบ
อืม
เรามีมันมีแค่มันมาแค่สิบหกซองแต่ว่ามันมาทั้งหมดเนี่ยสิบหกคูณสามเลยก็เท่ากับสี่สิบแปดสี่สิบแปด
อืม อืม อืม
ค่ะ
มันเกินอยู่แล้วเท่ากับมันเกินมา
เกิน
อ๋อ
สิบหกไง
ใช่
ปึ๊บ
โอ้
อืม
อืม
ทันจิโร่เดิน
ทันจิโร่เดินยังไม่มียังไม่มี
อันนี้ก็ยัง อ๋อมีแล้วมีแล้วป่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ยังยังยัง เราไม่เรายังไม่มี
เออยัง ถ้ากับครบอยู่นะ
อืม เอาวางไปทันจิโร่เดิน
อ่ะ
มาเดี๋ยวเราลองมาเรียงดูก่อนว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวขอ
ได้ อ่ะเดี๋ยวขอเรียงตาม number เลยแล้วกันเนาะ
อ่ะเอาละตอนนี้เราก็เปิดมาแล้วทุกซองนะ
อ่ะ
ก็ได้ complete set นะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูตอนท้ายรายการ
อ่ะเดี๋ยวดู insert แล้วกันก็คือได้ทุกซองแล้วก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบหกใบที่แบบว่าซ้ำ
ซ้ำๆ
อ่ะซ้ำออกมาก็ประมาณนี้เนาะ
นะก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวอยู่ในไหนนะเลน
อ่ะ
Shopee ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวอันไหนที่พี่โบจะเก็บไว้เล่นก็เดี๋ยวเก็บอันไหนของใครเก็บก็ตอนของของมันถ้ามีอยู่ก็คือแปลว่าอ่าวางใน
อืม อ่ะ อ่ะ
Shopee
ตัวละครไหนที่มัน complete ก็จะพยายามขายเป็นเซตให้แล้วกัน
โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับอย่างแรกเลยกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
และอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ามีของอะไรบ้างถ้าที่ญี่ปุ่นมีอะไรขายก็คอมเมนต์มาเผื่อบางทีเอ้
อืมได้
อืม
ยเราแบบอาจจะพลาดหรืออะไรไปจะได้ซื้อมาหาให้รีวิวกันนะประมาณนี้นะครับอ้อแล้วสุดสุดท้ายที่สุดตอนนี้นะครับเรามี
อืม ใช่
อะไรรู้ป่ะครับบอล
อะไร
อะไร
TikTok
อ๋อ
โอ้จริงๆก็มีสักพักแล้วถ้าเกิดทุกคนย้อนดู
จริงๆไม่ต้องเห็นจะโฆษณาอะไรเลยแบบมันจริงๆไม่มีอะไรเลยอะ TikTok เราอะแบบว่ามันมันมันไม่มีอะไรอะมันมันมีแต่
นี่แต่พี่บอล กับพี่โบและน้องหลิน
มันมีมันมีแต่ไฮไลท์แบบ แย่ๆของเราแบบว่าไม่เรียกว่าแย่ๆแบบซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามอ่ะเออ
อ่าก็ไปดูแล้วกันนะครับที่ TikTok ทิ้งลิงก์ข้างล่างนะครับประมาณนี้โอเคก็สุดท้ายประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าว่าเป็นอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย